สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโมจะมาสอนวิธีการถักหมวกแบบง่ายๆนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะถักชายหมวกก่อนนะคะ ให้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เข็มที่โมใช้จะใช้เป็นเข็มเบอร์ใหญ่นะคะ เบอร์ แปดจุดศูนย์ นะคะ เบอร์นี้นะคะ อันนี้คือหัวเข็มใหญ่มากค่ะ แล้วทีนี้เราก็จะถักเป็นชายหมวกก่อนนะคะ เราจะถักแบบนี้นะคะ ความกว้างก็จะของโม ความกว้างจะอยู่ที่ สิบสอง นะคะ สิบสอง เซนติเมตรนะคะ ประมาณ สิบสอง นะคะ แล้วก็ความยาวของโม อันนี้คือขนาดไซส์ของโมนะคะ ความยาวก็จะอยู่ที่ สี่สิบแปด นะคะ อันนี้คือไซส์ของโมนะคะค่ะ ทีนี้เรามาดูขั้นตอนและวิธีการถักกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ถักโซ่ธรรมดานี่แหละค่ะ ถักห่วงโซ่ ประมาณนี้นะคะ ก็ให้ได้ความยาวที่เราต้องการนะคะ แล้วทีนี้เราก็ย้อนกลับมาถักตรงห่วงที่สองนะคะ หนึ่ง สอง ถัก X นะคะ อันนี้เราจะถักชายหมวกก่อนนะคะ ถัก X แบบนี้นะคะ ทุกหลักทุกห่วงเลยนะคะอันนี้เป็นหมวกที่ถักง่ายมากๆเลยค่ะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็กลับด้านนะคะ กลับด้านเราก็ถักโซ่หนึ่งนะคะ แล้วเราก็มาถัก X ตรงห่วงข้างในนะคะ มันจะมีสองห่วงเราถักห่วงด้านในนะคะ แทงเข็มตรงนี้นะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมา แบบนี้ แล้วก็ห่วงถัดไป ห่วงต่อห่วงนะคะ ถัก X ก็จะถักง่ายนะคะ เพราะว่า เราใช้เข็มขนาดใหญ่แล้วก็ไหมเส้นเล็กนะคะ แล้วก็มีความยืดหยุ่นดีด้วยนะคะ แบบนี้แล้วก็กลับด้านนะคะ เราจะถักกลับไปกลับมาเหมือนแบบนี้นะคะ จนกว่าจะได้ความยาวที่เราต้องการเลยนะคะ ก็ถักโซ่หนึ่ง เราก็ถักตรงห่วงด้านในเหมือนเดิมนี่แหละค่ะ ถักอีก นี่นะคะ ก็จะออกมาลายนี้นะคะ ก็ถักกลับไปกลับมานะคะ เหมือนเหมือนกันนี่แหละค่ะ ถักจนกว่าจะได้ความยาวที่เราต้องการเลยนะคะ ขนาดของงูนะคะ ความกว้างนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ สิบสอง เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ความยาวจะอยู่ จะอยู่ที่ สี่สิบแปด เซนติเมตรนะคะ ชายหมวกนะคะ แล้วทีนี้พอเราถักได้ขนาดนี้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะ มาเชื่อมต่อนะคะ เราก็จะมาถักด้านบนของหมวก เราจะมาเชื่อมต่อตรงนี้นะคะ เราพับมาก่อนนะคะ แบบนี้ เชื่อมต่อตรง ห่วงนี้นะคะ หลักห่วงนี้กับห่วงนี้ให้ตรงกันนะคะ ระหว่างสองข้างนะคะ นี่นะคะ พอเราเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็ถักโซ่เลยค่ะ สามห่วงโซ่นะคะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ พอเราถัก สามห่วงโซ่แล้ว ทีนี้เราก็มาถักตรงห่วงนี้นะคะ ตรงนี้ ถัก F แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ถัก F ตรงห่วงนี้นะคะ แล้วก็มาถักตรงนี้ ใช่ไหม เราก็ถักตามขอบหมวกนี่แหละค่ะ ตรงนี้ นี่นะคะ เราก็ถักเป็นถัก F ทั้งหมดเลยนะคะ ถักตามช่องนี้นะคะ อืม ถักห่วงละช่องก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ ค่ะ พอเราถักมาถึงจุดเชื่อมต่อนะคะ ของหมุด อ่า ของมุนนะคะ จะอยู่ที่หกสิบนะคะ หกสิบหลักนะคะ นะคะ เราก็มาเชื่อมต่อตรงห่วงโซ่ได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วทีนี้ เราก็ถักโซ่สามเหมือนเดิมขึ้นต้นแถวใหม่นะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วเราก็ถักห่วงถัดไปนะคะ ตรงหลักนี้ ถัก F หนึ่งหลัก แล้วก็ F สอง สาม สี่ ก็ทั้งหมดก็จะเป็น หนึ่ง บวกกับห่วงโซ่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าหลักนะคะ ถัก F ห้าหลัก แล้วเราก็มาถักตรง ห่วงนี้นะคะ ถัก แทงเข็มขึ้นไปแบบนี้นะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมา เราจะถักเป็นลายนะคะ แล้วก็ถัก F นี่แหละค่ะ แบบนี้นะคะ แค่เราเกี่ยวเกี่ยวไหมตรงหลักเนี้ย ลอด แทงเข็มเข้าไปข้างด้านล่างแบบนี้เองนะคะ แล้วเราก็ถัก ตรงหลักถัดไปนะคะ หลักนี้ ถัก F เหมือนเดิมนี่แหละค่ะ หนึ่ง ห้าหลักนะคะ สอง สาม แล้วก็สี่ แล้วก็ห้า หลักที่หกนะคะ เราก็ แทงเข็มแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ถักห้าหลักเหมือนเดิม ห่วงละหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ ห่วงนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ถักมาจนถึงจุดเชื่อมต่อเลยนะคะ นับจากแถวนี้ไปเราจะถักเหมือนกันทุกแถวเลยนะคะ ค่ะ พอมาถึงแถวนี้นะคะ อันนี้ตรงที่เราถักเป็นลายนะคะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าแถว อ่า ห้าหลักนะคะ เราก็มาถักตรงห่วงนี้นะคะ แทงเข็มแบบนี้ แล้วก็เชื่อมต่อตรงห่วงโซ่เลยนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้อย่าลืมนะคะ ด้านล่างด้านบนนะคะ ตรงหลักตรงนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ห้าหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หลักที่หกเราถักเป็นลายนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ที่หกเราถักเป็นลาย เริ่มจากแถวนี้ไปเราถักเหมือนกันทุกๆแถวเลยนะคะ แถวต่อไปเราก็ถักโซ่นะคะ สาม ห่วงโซ่นี่แหละค่ะ แล้วเราก็ ถักตรงห่วงนี้นะคะ หลักนี้ ทั้งหมดก็จะห้าหลักนั่นแหละค่ะ หนึ่ง บวกกับห่วงโซ่เป็นห้าหลักนะคะ สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อุ้ย เกินมาหนึ่งหลัก โอเค ห้าหลักนะคะ บวกกับห่วงโซ่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราก็มาถักตรงลายนะคะ ตรงนี้ มันก็จะตรงกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ถักเหมือนเดิมนะคะ เราจะถักแบบนี้ทุกๆแถวเลยนะคะ ถักเหมือนกันนะคะ ทุกแถว สาม สี่ ห้า ตรงลายตรงนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ จากแถวนี้ไปเราถักเหมือนเหมือนกันทุกแถวเลยจนกว่าจะเราจะได้ความยาว ที่เราต้องการนะคะ ค่ะ พอเราถักได้ความยาวสักประมาณนี้นะคะ อันนี้จะอยู่ที่ห้าแถวนะคะ ความยาวประมาณห้าแถวนะคะ ทีนี้เราก็จะถัก ถักลดหลักนะคะ ให้ให้ตรงนี้จากที่ ห้าหลักก็จะเหลือแค่สี่หลักนะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็ถัก โซ่ พอเราเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็ถักโซ่ สาม แล้วเราก็ ถัก F ตรงหลักนี้นะคะ บวกกับห่วงโซ่ก็จะเป็นสองหลักนะคะ สอง สาม สี่ นะคะ ตรงนี้เราก็ จะลดหลักนะคะ ถอดไหมแบบนี้ ถอดไหมสองครั้งแบบนี้นะคะ แล้วเราก็รวบเลยนะคะ นะคะ หนึ่ง สอง สาม กับห่วงนี้ก็จะเป็นเหลืออยู่แค่สี่หลักนะคะ แล้วเราก็มาถัก ตรงนี้เลยนะคะ นะคะ นี่คือแถวที่หกนะคะ พอเรามาถักตรงลายนี้แล้วนะคะ ตรงช่วงระหว่างลายเราก็ถัก F หนึ่ง หนึ่งหลัก สองหลัก สามหลัก พอเราได้สามหลักนะคะ พอเราได้สามหลัก ห่วงนี้กับห่วงนี้เราก็จะลดนะคะ เราก็จะเกี่ยวไหมขึ้นมาแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็รวบ แบบนี้นะคะ แล้วก็มาถักตรงลายนี้ แล้วก็ถักต่อไปถักเหมือนเดิมค่ะ สาม นะคะ พอได้สามหลักตรงนี้ เราก็มาลดสองหลักตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ถักมาจนถึงจุดเชื่อมต่อเลยนะคะ ค่ะ พอเราถักมาถึง แถวที่เจ็ดนะคะ แถวที่เจ็ดเราก็ถักลดหลักเหมือนกันนะคะ เราก็ถักโซ่หนึ่ง แล้วก็สอง บวกกับห่วงโซ่ก็เป็นสองหลักนะคะ แล้วเราก็มาลดตรงห่วงนี้นะคะ หนึ่ง สอง ตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วทีนี้เราก็มาถักตรงลายนี้เลย หนึ่ง สอง พอเราได้สองหลักแล้วนะคะ เราก็มาลดหลักตรงสองหลักสองห่วงนี้ หนึ่ง สองตรงนี้นะคะ แล้วก็มาถักตรงลายนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ พอแถวที่แปดนะคะ พอเรา เอ่อ แถวที่แปดเราก็จะลดหลักอีกนะคะ พอเราเชื่อมต่อแล้วนะคะ ตรงห่วงโซ่เราก็ถักโซ่ สาม แล้วก็ถักตรงนี้หนึ่งหลักนะคะ อ่า เรา อ่า โซ่หนึ่งใช่ไหมคะ อ่า ห่วงโซ่หนึ่งหลัก แล้วเราก็จะลดหลักนี้แล้วก็หลักนี้นะคะ ก็หลักนี้ แล้วเราก็มาถักตรงนี้เลยนะคะ ลายนี้ แล้วก็ถัก F หนึ่งหลัก แล้วก็มาลดตรงห่วงนี้กับห่วงนี้นะคะ แล้วก็มาถักตรงนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ถักมาจนถึงจุดเชื่อมต่อเลยนะคะ ค่ะ พอเราถักมาถึงแถวที่เก้านะคะ แถวที่เก้าเราจะไม่ลดแล้วนะคะ เราจะถัก แถวที่เก้ากับแถวที่สิบเราจะถักเหมือนกันเลยนะคะ ก็ถักโซ่สาม เราก็ถักห่วงนี้นะคะ แค่ห่วงเดียวก็บวกกับห่วงโซ่ก็เป็นสองหลักนะคะ แบบนี้ แล้วทีนี้เราก็ถักตรงนี้เลย หนึ่ง สอง ตรงนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ แถวที่เก้ากับแถวที่สิบนะคะ ถักเหมือนกันเลยนะคะ ค่ะ ด้านบนตรงนี้นะคะ โมจะถักอยู่ที่ สามแถวนะคะ นับตั้ง นับจากแถวที่เก้าที่สิบนะคะ เก้า สิบ สิบเอ็ด นี่เราจะถักเหมือนกันเลยนะคะ ถักเท่าๆกันนะคะ พอเราถักเสร็จแล้วเราก็ตัดไหมให้ยาวนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะมาเย็บข้างบน เชื่อมต่อกันนะคะ จะมาเย็บตรงนี้นะคะ เย็บให้หมวกข้างบนมันหุบเข้านะคะ ดึงแบบนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ ด้านบนนะคะ ทีนี้ เราก็จะมาถักขอบตรงนี้นะคะ ก็จะเชื่อมต่อไหมตรง ตรงนี้นะคะ ค่ะพอเราเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ เราก็ถักโซ่หนึ่งแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะถัก X นะคะ ตรงช่องเดียวกันนี่แหละค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ถักตรงช่องถัดไป ถักให้ครบทุกช่องเลยนะคะ นี่นะคะ ก็ถักให้ครบทุกห่วงเลย นี่นะคะ ก็ตามช่องแบบนี้นะคะ ค่ะ พอเราถักมาถึงห่วงสุดท้ายตรงนี้เราก็กลับด้านนะคะ โซ่หนึ่งนะคะ แล้วเราก็ถักอีก ตรงช่องนี้นะคะ ช่องแรก ห่วงแรกแล้วก็ห่วงถัดไป เราก็จะถักตามห่วงแบบนี้นะคะ ให้ครบทุกห่วงเลยนะคะ ห่วงละหลัก แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้โมก็จะตกแต่งด้วยปอมๆแบบนี้นะคะ ข้างบนนะคะ ข้างล่างก็แค่จะ เอาไหมมาร้อยตรงนี้แล้วก็ถักเป็นเปียนะคะ ตัดยาวๆนะคะ ตัดได้ยาวๆ แล้วก็เอามาร้อย แล้วก็ถักเป็นเปียแค่นั้นเองนะคะ สวยมากค่ะ